ใส่เลือดนะคะ เพิ่มความอร่อยเข้าไปอีกนะคะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเด็กวิ่งทำไมคะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
แยกไว้ทำน้ำยาป่าใช่
น้ำยาป่าค่ะ แยกมาทำน้ำยาป่า ต้นหอมนะคะ
ใส่เครื่องปรุงเสร็จสรรพเรียบร้อยใช่ไหมคะ
เสร็จแล้ว นี่คือใส่ต้นหอมนะคะขั้นตอนสุดท้าย
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ
ปิดแก๊สแล้วค่ะ นี่เลยต้นหอมนะ
ตีนไก่เปื่อยแล้วนะคะ
เปื่อยแล้ว โอเคเนี่ยใส่ต้นหอม ให้มีสีสันถ่ายลงตรงนี้ป่ะ
นี่แหละค่ะ
เดี๋ยวนะ
โทรศัพท์ร่วงใส่หม้อนะคะ
นี่ค่ะ ร่วงใส่หม้อก็หลานเมย์ซื้อให้ยายใหม่นะคะ
ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
อะไรนี่วะ
ยก หม้อ ยกไปโหลด
ไทยขนมจีนอันนี้สีก็จะน่ากิน เก็บสาระแหน่ดิ
เก็บผักนะคะ เก็บผักนะคะ เรามาเก็บผักกินกับขนมจีนนะคะ นี่เลยค่ะ
หลังบ้านก็มี
หลังบ้านก็มีใช่
หลังบ้าน
สาระแหน่
หลังบ้านสวย รอบค่ำเราก็ทำอะไรกับไข่มดแดงดี
ต้มปลาไง
ยิ่งเก็บยิ่งสวยนะเนี่ย
ยิ่งเก็บยิ่งสวย เก็บไปกินกับขนมจีนนะคะ อร่อยอร่อยนะคะผักได้แล้วก็ปลูกนะคะ
ไปปลูกผักแล้ว ไปเก็บดอกผักดูบ้าน ดอกผักหลังบ้าน สวยอยู่นะ
น้ำเย็นเสร็จแล้วไปเรียกพ่อ ไปเรียกคุณพ่อ อันนี้น้ำยาป่าค่ะกำลังเคี่ยวค่ะ กำลังเคี่ยวนะคะ
มาดูน้ำยาป่านะคะ
น้ำยาป่าด้วย
น้ำยาป่า กำลังเคี่ยวนะคะ
เดี๋ยวนะ
นี่ก็คือ
กำลังเคี่ยวนะคะอันนี้คือกะปินะคะ
นี่ กะปิ
ใส่กะปิอันนี้คือเนื้อปลาทู
ค่ะ
เนื้อไก่เนื้อปลาทูอันนี้กะปินะคะ ใส่กะปิลงไป2 ช้อนหนึ่ง น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าขวด
ใส่
เราก็ใส่ประมาณนี้นะคะ
น้ำปลาร้าเพื่อความอร่อยนะคะเพื่อความหอม
ใส่กะปิลงไปแล้วประมาณนี้แหละแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปอีก
เนี่ย ต้องมาจากบ้านนะคะศรีสะเกษนะคะนี่คือศรีสะเกษชาแนลนะคะ
อันนี้ ศรีสะเกษนะคะ อันนี้คือน้ำปลาร้าจากศรีสะเกษนะคะอันนี้ ผสมกับน้ำปลาร้าขวดนะคะ
เป็นอย่างนอกไปคือไว้ในหลืบก็สิวาละ
ขวดเนาะ บอเอาไว้บางๆเนี่ยยันคนมาขโมยกินเมื่อ เพราะปีหนึ่งไปบาทหนึ่งซื้อมาปีบหนึ่งนี่เหลือแค่นี้ ยกปีบเลยนะคะ นี่คือใส่นิดหน่อยค่ะ
เออ เออ
เพื่อความนัวนะคะรู้จักคำว่านัวไหมคะ
เออ กลมกล่อม
เพื่อกับความก็จะปิดไว้แอบไว้ไม่ ใครมาถามหาก็หาไม่เจอเนี่ยเพราะใส่ตู้กับข้าวไม่ได้เพราะว่า กระปุกมันยาว
อืม
ใส่ตู้กับข้าวไม่ได้ก็แอบหลบๆไว้แถวนี้นิดนึง พริกแกงก็มาจากจังหวัดอุทัยนะคะ คุณพี่นพเอามาฝากค่ะ
ค่ะ
พี่ชายอยู่บนแต่เขาว่ามีเขาก็เอาพริกแกงมาฝากนะคะ
แกง
พริกแกงเขาอร่อยมาก
อืมที่จริงเราทำเองก็ได้นะพริกแกง
เราก็ใส่เครื่องแกงของเราไปแล้วที่เราโขลกไว้
อ๋อ
แล้วเราก็เพิ่มพริกแกงของเขาไปอีกนิดนึง
นะคะ
แล้วเราก็จะมาเติมน้ำนะคะ เติมน้ำลงไป ก็มันแห้ง
สวัสดีค่ะ
9แล้ว 20
สวยค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อมิลินค่ะ
นี่ค่ะ
เป็นลูกใครลูกใคร
ไอ้รูดแน่เน่
ลูกแม่เมย์
เขาจะพับ
อ๋อแม่เมย์พ่อก๊อฟ เออน้องชื่ออะไร
แล้วชื่ออีเกล
น้องชื่อมิเกลพี่ชื่ออะไรคะ
มิลิน
มิลินและพี่มิลินชื่ออะไร
ได้ละ
เด็กหญิงอะไรคะ
ดินวัดบุญบุ
เด็กหญิงลินอะไรนะ
ไม่
โดนพวด
เด็กหญิงอะไรนะ
อืม
2 3 4 5 6 7 8
เออ
เด็กหญิงอะไรนะคะ
ไอ้
หกขอบเจ็ด
ใส่นะใส่ใบมะกรูดค่ะ
อ่ะ
หน้าบ้าน
ใบมะกรูด
ไปหน้าบ้านน้ำยาป่านะคะ ก็สูตรเหมือนคล้ายๆกันกับน้ำยากะทิเนาะเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ใส่กะทิให้มันเยอะแค่นั้นเอง
ใช่ค่ะ ใช่ ใส่นิดหน่อยตอนเราเคี่ยวเนื้อปลา
ใส่นิดหน่อย ให้มีกลิ่นหอมกะทิ
ไม่มีค่ะ เนี่ย
อะไรอืม
น้ำยาป่า
ค่ะน้ำยาป่า
รอสักครู่นะคะ
มาชิม
ปลาร้านัวมาก
นัวสุดๆ
อร่อยค่ะ
เรามากินด้วยกันนะคะทุกคน เสร็จแล้วค่ะนี่คือน้ำยากะทินะคะ
ปลูกผัก
ผักเราก็มีหลายอย่างนะคะ
ดอกผักหลังบ้านค่ะ
ผักบางผักเราปลูกกันเองค่ะ หอมจังเลย
นี่น้ำยาป่าค่ะ
นี่น้ำยาป่าค่ะ
น้ำยาป่าก็อร่อยนะคะ
โอ้โห ครัวคุณไข่มุกจัดให้เต็มค่ะวันนี้มีทั้งน้ำยาป่าและน้ำยากะทินะค
ค่ะจัดเต็มเลยค่ะ น้ำยากะทิ
ไม่กินข้าวเกรียบ
ะ
ค่ะ
วันนี้แม่กินเอาเข้าใจไหม
ค่ะ เชิญได้นะคะทุกคนนะคะ
ค่ะค่ะปิดซอยเลี้ยงเลยวันนี้
ถ่ายนี่กินหน่อย
ปิดซอยเลี้ยงเลย
ถ่าย
ซอยละ
เด็กคนนี้หน่อยค่ะ
ซอยลง
เด็กคนนี้กำลังกินอยู่ค่ะ
เอาแบบ
มองกล้องด้วยค่ะ
ใช่ไหมคะ
มาเร็วมาเร็ว
แซ่บไหมคะ แซ่บค่ะ
มากินมากินก่อน
สวัสดีหน่อยเร็วสวัสดี FC ด้วย
ไม่เอาว่าค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เนี่ยฮอนด้า
สวัสดีครับ
ทักทาย สวัสดีครับมากินขนมจีนด้วยกันนะครับ
ไปเรียกชาชาด้วย
แล้วนิลินกำลังกินอ่ะ
ชาชาเสร็จแล้ว
ได้ไก่
นะคะ
กินขนมครับ มาดิ
ออกัส จัดไปเลยเอากัสจัดไปเลย
ว่าพี่เล็กถ่ายพี่เล็ก
นุ่นนั่งกินตรงนั้นเลยลูก
ออกัสกินเผ็ดได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้ครับ
พี่เล็กก็กินส้มตำได้
นิลินก็กินส้มตำได้
ไปมุมนั้นก็ได้
โอ้ เด็กๆกินเผ็ดได้นะคะ อ๋อฮอนด้าก็กินเผ็ดได้
เพราะเราของสงสาร
คุณตามากินขนมจีนแล้วนะคะเด็กๆกินเผ็ดได้นะคะดูฮอนด้า
นะคะคุณตา
ด้ากินหมดไหมครับน่ะ ด้ากินหมดไหม หมด หมดแน่อากาศเผ็ดไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่ค่ะ เอาผักไปใส่นะ นี่เด็กๆกินน่าอร่อย
ผมกินไม่ลง
ผมกินไม่ลง
อย่าถ่ายผม
จะถ่ายผม ทำแบบมันธรรมชาติเลยลูกนี่ไหมฮอนด้านี่นะฮอนด้าแทบจะนอนกินเลยนะฮอนด้านั่งดีๆลูก นี่ตาหัก วันนี้ตาทำโต๊ะนะทำเก้าอี้ให้หลานๆนั่ง
กินขนมจีนด้วยกันนะคะ
โอเค ไม่เรียกแม่มากินด้วยล่ะ
เพิ่นเอิญลูกเพิ่นไปกินนม
กินขนมจีนค่ะ
อันนี้เราก็จะตักไปให้คุณยายห้องข้างๆก่อนนะคะ
ตาต้องเอากะละมัง ตาต้องเอากะละมังใหญ่ๆ
ว่าตากะละมังเลย
เออ ตัวไหนป่าตัวไหนดง
เดี๋ยวมา
ตัวนี้ป่า
เอาไอ้นั่นๆยิบออกแน่เดี๋ยวกันนั่งทับเส้นน้ำจีนนิดหน่อยเฮีย
พักๆแล้ว เล่นเนี่ย
ตักไปให้เพื่อนบ้าน
พักมาก
ยายบ้านข้างๆนะคะ
เออ
นี่ เราทำกี่รอบกี่รอบก็แจกเขากิน
เออนั่นแหละไม่ใช่กุดจีนนะกุดไทยนะเนี่ย
อันนี้กุดไทยนะคะ
กุดไทย
จากไทยนะคะอันนี้เรา
เออคุณป้าแกทำขนม
เลี้ยง พี่เดือนกิน เบียร์ไหมคะ
กินแหละเนาะ
ยังไม่ได้กินเบียร์กับหนูเลยใช่ไหม พี่เดียกินเบียร์ไหมคะ
กินแหละเนาะ
เดี๋ยวหนูไปซื้อ
เออ
อันนี้จะเอาไปให้คุณยายบ้านข้างๆค่ะ
จะเล่นทำไมไม่เรียกผู้บ่าวพี่โป้ ฮะ
มันบอกแล้ว
ยายก็ไม่
ไม่พูดอะไร
เราไม่พูดอะไร
กูมันโทรหาหนูอยู่
พูด
ตอนหนูไป
พี่โป้มากินด้วยกันเลย
ยายทำไมเงียบจังวันนี้
ไปใส่ขนม
แล้วก็ไปอยู่ตรงต้นมะ
เราเห็นวันติดเราไปขายวันจันทร์นะ เออเราก็เห็นจังสันของเรา
ดูเด็กๆกินโอ้แต่แซ่บแต่นัว
เออมัด
แซ่บไหม
นี่เอาตัวนี้ลูกนี่เอาตัวนี้นี่คนเล็กมาให้ตาตัวนี้นี่เอาตัวนี้
แซ่บไหมม่อน แซ่บโอ้ เออ
ของหนูเอาตัวนี้
ด้าอร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อย
โอ้ยก็เราพาเองเยอะ
โอ้ กัดชอบกินผักเนาะ